ที่หนึ่งณปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่สามเมตรยี่สิบนะครับ อัตราการไหล น่าจะอยู่ในราวๆประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นในวันนี้ หลังจากนั้นก็จะเริ่มลดระดับลง ณ ขณะนี้ก็คือน้ำที่อยู่ในแม่น้ำปิงเนี่ยยังอยู่ในตลิ่งนะครับ ยังอยู่ในตลิ่ง ในส่วนของการแจ้งเตือนประชาชน สำนักงานชลประทานที่หนึ่งได้ออกหนังสือแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ ริมบริเวณแม่น้ำปิงเนี่ย